ทุกท่านสวัสดีครับทายมาเราอยู่ที่ไหนรถแบบนี้จำได้ไหม นี่เชียงใหม่ลำพูนทุกคนเราสามารถนั่งรถเนี่ยไป30 บาทไหม30 บาทค่ารถไปลำพูนเท่าไหร่นะพี่30 บาททุกคนจะไปเที่ยวลำพูนเนี่ยใกล้ๆกี่กิโลนะ30 โล30 บาทกิโลละบาททุกคนนี่เราจะมาเชียงใหม่ครั้งนี้เราจะมานอนที่ ทายมานอนที่ไหน ถอนที่ไหนยังไม่บอกฮะอยู่แถวถนนมูลเมืองนี่ถ้าขัวเหล็กทุกคนสามารถตามไป เดินไปช้างคลานได้ที่แม่น้ำปิงนะจ๊ะ ทุกคนจ๋าสะพานนวรัตน์อยู่ข้างหน้าทุกคนครับ นี่นะครับขัวเหล็ก ไปลำพูนนี้เลยทุกคนตรงไปเลยลำพูนนะฮะไปสักการะเจ้าพระนางเจ้าจามเทวีทุกคน ต้นเขาเรียกว่าต้นกำเนิดเลยนะฮะเจ้าเมืองเชียงใหม่เจ้าเมืองลำปางเจ้าเมืองลำพูนเนี่ยฮะมาจากเนี่ยฮะถนนคล้ายๆอู้เดินข้ามได้สบายเลยทุกคน แล้วก็สะพานนวรัตน์อยู่ตรงนั้น นะฮะเราจะไป Enjoy House จ้ะทุกคนจ้ะ Enjoy House นะครับ บรรยากาศเป็นยังไงตามมานะครับทุกคนจ๋า นี่ค่ะ เห็นไหมเราเดินทะลุตลาดสันป่าข่อยมาเส้นนี้ก็เย็นๆร่มรื่น นะครับ Enjoy House ว้ายรถสวยทุกคนนี่อยู่กะเพรากาด้ง ว้ายสะพานวนรัตน์นี่รถสัญลักษณ์ของลำพูนเชียงใหม่เพราะว่าไปลำพูนทางนี้ออกจากกะเพรากระด้งก็ไปลำพูน30 กิโล30 บาทค่าสองแถวทุกคนแล้วนี่สะพานขัวเหล็กโอ้ทำเลทองมากแม่น้ำปิงทุกคนสะพานนวรัตน์เป็นเจ้าเมืองคนสุดท้ายของเมืองเชียงใหม่กะเพรากระด้งเปิด24 ชั่วโมงทุกคนจะตื่นเต้นมาก อันนี้เป็นคลิปสั้นไปก่อนเนาะ นะเห็นไหม ไม่คาดคิดสิ่งที่ดีๆก็จะเจอค่ะช่องนี้จะเป็นช่องที่ดีๆเอาแต่ร้านดีๆอร่อยๆมาลงโปรโมทอวดให้ชาวโลกรู้ร้านอร่อยมากนี่สาขา2นะ ถ้าจำไม่ผิดเราเคยไปกินที่สวนดอกไง แต่นานแล้วอร่อยแซ่บเวอร์ขนาดของกระด้งก็จะมี S M L XL ทุกคนจ้ะอุ้ยตื่นเต้นมากเลยทุกคนคลิปนี้สั้นๆก่อนนะช่องเราอ่ะบอกไว้ก่อนนะอีช่องนั้นนะนอนพักอยู่ค่ะอันนี้โดนปิดกั้นหนักมาก แต่เราไม่สนใจค่ะมันลงโทษเราเพราะเราลงคลิปถี่เกินบางทีลงทุกชั่วโมงนะเวลาไปถ่ายที่ไหนลงทุกชั่วโมงด้วยความที่ว่าเมมเต็มแล้วต้องลบทิ้งบ้างอะไรบ้างก็เลยต้องลงไปไม่นั้นนะก็จะแบบว่าถ่ายต่อไม่ได้มันก็เลยลังลงโทษเราแต่อย่าตกใจค่ะเราก็จะสู้ต่อค่ะทุกคน จะบอกต่อเพราะบางคลิปดี work มากโฆษณาเข้ารัวๆทุกคนจริงๆค่ะยังไปหลีเป๊ะเกาะกูดคาบาน่านะฮะไปดุสิตาลัยหาดใหญ่ชุมพรนาสารไปงานเงาะไปอุตรดิตถ์งานลุงงานลองกองลางสาดทุกคน ไปมาหมดเลยทั่วฟ้าเมืองไทยแล้วเจอแต่ร้านดีๆแล้วก็ที่หนึ่งนี้กะเพรากระด้งจะพลาดได้ไงบ้านฉันเปิด24 ชั่วโมงย้ำอีกทีหนึ่งอยู่ตรงนี้เลยสะพานนวรัตน์เห็นไหมเดินลงมาหรือจะมาทางตลาดสันป่าข่อยด้านหลังนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็คิวรถลำพูนสีฟ้าๆเนี่ยอุ้ยลำพูนน่าไปมากเลยเป็นเมืองต้องห้ามพลาดทุกคนจ๋า เนาะ ไป ร้านนี้ไม่ใส่กัญชานะจ๊ะอร่อยติดใจด้วยคุณภาพของตัวตนที่แท้จริงของกะเพรากระด้งบ้านฉันทุกคนจ๋านี่ฮะมี Wi-Fi ด้วยนะจ๊ะทุกคนมีน้ำดื่มบริการสุดยอดมากน้ำหมูสมุนไพรอะฮะ เห็นไหมฮะมา24ชั่วโมงยิ่งกว่าเซเว่นอีกทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่แบบนิมิตหมายที่ดีของโลกนะฮะนี่กระด้งทุกคนจ๋า อ๋อเดี๋ยวเราลงคลิปนี้ไปก่อนทุกคน เป็นคลิปสั้นๆแต่ว่ามีความหมายลึกซึ้ง นี่ฮะ ก่อนจะเช็คอินที่นะฮะคราวนี้เราเลือกที่จะมาพักที่ อะไรนะอะไร House นะดูซิชื่อเรียกยากมากเลย Enjoy House ทุกคนซึ่งจะเป็นบรรยากาศแบบสบายๆเหมือนครอบครัวฮะนะฮะก็เป็นอะไรที่หลากหลายอยู่แล้วช่องนี้นะฮะแต่เราได้มาจริงๆแล้วก็มาแซ่บจริงๆมามีความสุขจริงๆที่เชียงใหม่มาได้ทั้งปีค่ะทุกคนแล้วก็กินได้ทั้งวันค่ะตลอด24ชั่วโมงอร่อยแซ่บก็กะเพราด้งค่ะกะเพราด้งบ้านฉันทุกคน สาขาเชิงสะพานนวรัตน์ทุกคน